เตรียมแบนรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปภายในปี 2040 ส่วนรถบ้านโดนแบนเร็วกว่านั้น ในปัจจุบันกระแสการลดการปล่อยมลพิษกำลังเป็นที่พูดถึงทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการหันมาใช้พลังงานสีเขียว เช่นพลังงานลมหรือพลังงานแสงอาทิตย์ หรือการเปลี่ยนยานพาหนะที่ใช้พลังงานจากน้ำมันมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ก็ได้ประกาศวันสิ้นสุดของรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปไว้ที่ปี 2035 แต่ก็ยังไม่มีประเทศไหนบนโลกที่ได้ปักธงการแบนสำหรับรถมอเตอร์ไซค์2ล้อเอาไว้ ล่าสุดดูเหมือนว่าประเทศสหราชอาณาจักรกำลังพิจารณาแบนรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปทั้งหมดภายในปี 2040 ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่มีความจุต่ำกว่า 50 ซีซีนั้นจะมีอายุขัยที่สั้นกว่านั้น เพราะจะถูกแบนกันตั้งแต่ปี 2030 กันเลยทีเดียว แต่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์คลาสเล็กก็คงไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่นัก เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในปัจจุบันก็มักจะตั้งตำแหน่งการทำตลาดที่เทียบเท่ารถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปในขนาด 50 ถึง 125 ซีซีกันไว้อยู่แล้ว ตามเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่มีในปัจจุบัน เราเชื่อว่ากว่าจะถึงกำหนดการที่ว่านี้ในปี 2030 รถมอเตอร์ไซค์ประจำบ้านในคลาสเล็กก็คงจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ และได้รับความนิยมในวงกว้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมาคมอุตสาหกรรมจักรยานยนต์หรือ Motorcycle Industry Association ได้ให้ข้อมูลว่าเรากำลังผลักดันให้รัฐบาลคิดไปให้ไกลกว่าการแบนรถเครื่องยนต์สันดาปแล้วเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าทั้งหมด เราต้องทำให้พวกเขารู้ว่ามันมีเทคโนโลยีอย่างอื่นอย่างเช่นเชื้อเพลิงสังเคราะห์ที่เปิดกว้างเป็นทางเลือกอื่นในอนาคต ไม่ใช่แค่ให้พวกเขาตัดสินใจเรื่องที่ว่าจะแบนหรือไม่แบนเครื่องยนต์สันดาปเท่านั้น มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่สหราชอาณาจักรจะไม่ลุยเดี่ยวคนเดียวในเรื่องนี้ เพราะค่ายรถก็ต้องการให้นโยบายเหล่านี้เป็นไปในแนวทางเดียวกันกับประเทศอื่นในยุโรป ซึ่งตรงนี้เองเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะมีประกาศข้อกฎหมายนี้อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ แล้วประเทศไทยจะมีข้อกำหนดแบบนี้ออกมาตามด้วยหรือไม่ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเมื่อสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นชาติแนวหน้าของยุโรปขยับตัวอย่างไร ก็จะมีแนวโน้มที่ชาติอื่นในยุโรปจะขยับตัวไปในทิศทางเดียวกัน และนั่นจะเป็นแนวทางให้ชาติอื่นของโลกขยับตัวตามไปด้วยเช่นกัน เพราะเป้าหมายการแบนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปในไทยกำหนดไว้ในปี 2035 ซึ่งเราก็ยึดแนวทางที่ว่านี้ตามแบบของยุโรปด้วยเช่นกัน นั่นทำให้มีแนวโน้มว่าข้อกำหนดการแบนมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปในสหราชอาณาจักรก็อาจจะเป็นต้นแบบที่ประเทศไทยจะยึดตามในอนาคตเช่นกัน หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe YouTube Channel MotoRival และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย